เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วิ่งทดสอบคันจริงแล้ว Mitsubishi Triton 2023 ลุ้นเปิดตัวในไทยปีหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆ Mitsubishi Triton 2023 วิ่งทดสอบคันจริงในยุโรปตอนใต้ พร้อมการออกแบบใหม่ เพื่อการเปิดตัวที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี 2023 และคาดว่า Mitsubishi Triton ใหม่นี้ จะแชร์แพลตฟอร์ม ร่วมกับ Nissan Navara รุ่นใหม่เช่นกัน สำหรับรถวิ่งทดสอบของ Mitsubishi Triton 2023 ที่ด้านหน้า Triton จะใช้กระจังหน้าขนาดใหญ่ขึ้น ไฟหน้าแบบแยกระดับ ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Outlander รุ่นล่าสุด และฝากระโปรงหน้าที่ขนาดใหญ่ขึ้น ซุ้มล้อทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะยกมาจาก MR Triton พร้อมกับเส้นด้านข้างตัวรถที่ทำให้ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านหลังของ Mitsubishi Triton จะมาพร้อมกับไฟท้ายที่ออกแบบใหม่ ฝากระบะท้ายที่ใหญ่ขึ้น พร้อมไฟเบรกในตัว ในส่วนของขนาดมิติตัวถัง ที่คาดว่าจะมีระยะฐานล้อยาวกว่า และกว้างกว่าไททันรุ่นปัจจุบัน ซึ่งมีความยาวอยู่ที่ 5.21 เมตร และความกว้างอยู่ที่ 1.28 เมตร เป็นต้น เชื่อกันว่า Mitsubishi จะเป็นผู้พัฒนาหลักสำหรับรถกระบะขนาดกลางทั่วโลก รุ่นล่าสุดของ Alliance แม้ว่าสไตล์ภายในและภายนอกของทั้งคู่จะแตกต่างกัน สำหรับเพื่อนๆแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ